ต่อไปจะเป็นเรื่องของ format ไฟล์สำหรับเว็บกราฟิกนะครับ จากที่ได้กล่าวมาในหัวข้อที่แล้วนะครับ ภาพบนเว็บนั้นจะจำเป็นที่จะต้องมีขนาดไฟล์ที่เล็กนะครับ ดังนั้น format ที่ต้องใช้ก็จะมีการบีบอัดข้อมูลนะครับทำให้ขนาดไฟล์นั้นเล็กลง รูปแบบของไฟล์นั้นก็มีอยู่หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น .gif นะครับ .jpeg .png นะครับ เราจะลองมาทำความเข้าใจกันดูนะครับว่าแต่ละ format นั้นเหมาะสำหรับงานประเภทไหนนะครับ โดยเริ่มต้นนั้นนะครับ มาดูรูปแบบแรกก็คือ .jpg นะครับ จะเหมาะสำหรับภาพถ่ายนะครับสำหรับ .gif นะครับ หรือว่า พี เอ็น จี แปด นั้นจะเป็นลักษณะของภาพลายเส้น ภาพที่มีพื้นหลังโปร่งใสนะครับ หรือว่าภาพเคลื่อนไหวเป็นต้นนะครับ ถ้าเป็น .png ยี่สิบสี่ นั้นก็จะเป็นภาพถ่ายที่ต้องการให้มีลักษณะโปร่งใสหรือว่าโปร่งแสงนะครับ แต่ไฟล์ที่ได้หลังจากการบีบอัดจะมีขนาดใหญ่กว่า JPEG นะครับ และก็คุณภาพที่ได้นั้นก็จะมากกว่าด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาพที่บีบอัดนะครับ เป็น format แบบ JPEG แล้วก็ .png ยี่สิบสี่ นะครับ ภาพก็จะคล้ายๆภาพถ่ายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ format GIF หรือว่า พี เอ็น จี แปด นั้นก็จะเป็นลักษณะของภาพที่ใช้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าเป็นภาพที่ลักษณะอาจจะรายละเอียดไม่ต้องการที่จะแสดงให้ชัดเจนมากนักนะครับ ต่อไปเราลองมาดู format แบบ GIF กันนะครับ ซึ่งเป็น format ที่ถูกพัฒนาโดยในส่วนของ CompuServe นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เพื่อที่จะบีบอัดข้อมูลได้ในลักษณะของภาพลายเส้นนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดอยู่ที่การใช้งาน สองร้อยห้าสิบหก สีเท่านั้นก็คือ แปด บิตนะครับ การบีบอัดนะครับก็จะเป็นการสร้าง palette ใหม่ขึ้นมาทำให้ไม่สูญเสียลักษณะของคุณภาพของภาพ เพราะว่าไม่มีการตัดสีของภาพออก แต่จะเป็นลักษณะของการแทนสีภาพในแต่ละพิกเซลที่กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของภาพทางด้านซ้ายมือและก็ขวามือนั้นจะเท่ากันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเรื่องของส่วนที่แตกต่างก็คือ dither นะครับ ทางด้านซ้ายมือนั้นจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านขวามือนั้นจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ dither ก็จะเป็นจานสีที่ได้แนะนำไปในส่วนของหัวข้อที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะทำให้เห็นว่าภาพทางด้านซ้ายมือนั้นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่ว่าทางด้านขวามือถ้าเรามองดูดีๆ อาจจะมีการเลอะนะครับ หรือว่ารายละเอียดของสีนั้นอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือ format GIF นะครับ ต่อไปนะครับเป็น format แบบ JPEG นะครับ ก็จะถูกพัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับการบีบอัดข้อมูลไฟล์รูปภาพ มีจุดเด่นนะครับก็คือหลังการบีบอัดนั้นก็ยังสามารถที่จะใช้สีได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนะครับ ในขณะที่ .gif นั้นใช้ได้เพียง สองร้อยห้าสิบหก สีนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนด palette สีเพื่อการใช้งานนะครับ เพราะว่ารองรับสีได้มากอยู่แล้วนะครับ ลักษณะของการบีบอัดนั้นก็จะเป็นการลบข้อมูลในส่วนที่ซ้ำซ้อนกันมากที่สุดออกจากภาพไปเลยนะครับ ยิ่งมีการบีบอัดข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับ คุณภาพก็จะสูญเสียมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับจากภาพต้นฉบับนั้นค่อนข้างชัดเจน แต่ทางด้านขวามือนั้น ภาพที่ถูกบีบอัดนั้นอาจจะลักษณะภาพนั้นคุณภาพค่อนข้างต่ำลงนะครับ และก็รายละเอียดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเทียบกับภาพต้นฉบับนะครับ ต่อไปนะครับเป็น format แบบ พี เอ็น จี นะครับ สามารถที่จะบีบอัดข้อมูลได้ดีกว่าไฟล์ GIF นะครับ และก็ไม่เสียข้อมูลเหมือนแบบ JPEG นะครับ สามารถที่จะเลือกการจัดเก็บข้อมูลได้ทั้ง แปด บิต ยี่สิบสี่ บิต สามสิบสอง บิตนะครับ ยิ่งบิตสูงมากขึ้นสีก็ยิ่งสูงนะครับ สามารถที่จะแสดงผลได้เร็วกว่าแบบ GIF นะครับ เพราะว่าภาพในแบบ .gif นั้นจะเริ่มแสดงผลเมื่อดาวน์โหลดข้อมูลมาได้ หนึ่งในสิบแปด ส่วน แต่ว่า พี เอ็น จี นั้นสามารถที่จะแสดงผลได้เมื่อถูกโหลดเข้ามา หนึ่งในหกสิบสี่ ส่วนนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าภาพแบบนี้นะครับจะไม่เสียข้อมูลนะครับ ลองมาดูนะครับลักษณะของภาพ พี เอ็น จี แปด กับ Dither ศูนย์ นะครับ และก็ พี เอ็น จี แปด แบบ Dither หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟล์แบบ พี เอ็น จี นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ฟอร์แมต เบื้องต้นที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็ลองนำเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของภาพกราฟิกที่เราจะนำขึ้นไปใช้บนเว็บไซต์นะครับ ก็ลองนำไปศึกษากันดูได้นะครับ